สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาทำเมนูยำลูกชิ้นนะนี่เครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้คือลูกชิ้นเราลวกสุกแล้วนะแล้วก็มีวุ้นเส้นนิดหน่อย และอันนี้ก็จะเป็นหมูบดค่ะ มะเขือเทศ หัวหอมใหญ่หั่นแล้ว และก็นี่ใบตังโอนะ นี่เราเตรียมโขลกพริก เราก็เริ่มเครื่องปรุงเลยนะ มะนาว ก็ตามด้วยน้ำยำ ราดลงไปเลยค่ะ นี่เต็มกะละมังเลยกินให้หมดละกัน มาจ้า
พอ
นี่
โอ้
ค่ะ
ติดตามเขาไว้อยู่อ่ะ ติดตามมันไว้อยู่อ่ะ
เรามาชิมสิคะ อร่อยไหมเอ่ย แซ่บนัวแซ่บนัวเยี่ยม